สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสาร และเรื่องราวดีๆ กับทางช่องของเราด้วยนะครับ นิปปอนเล่าอาถรรพ์เรือไททานิก หลังเรือดำน้ำไททันสูญหายปริศนา จากกรณีข่าวโด่งดังทั่วโลกกับเรือดำน้ำที่มีชื่อว่าไททันของบริษัทโอเชียนเกต ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นเรือนำเที่ยวพาชมซากเรือสำราญแห่งตำนานอย่างไททานิก ที่ต้องใช้เงินมหาศาลถึง 250,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 8.7 ล้านบาท เพื่อแลกกับหนึ่งที่นั่งที่แสนจะคับแคบและอึดอัด วงเล็บเรือดำน้ำไททันมีความยาวประมาณ 6.4 เมตร ได้ขาดการติดต่อกับเรือพี่เลี้ยงที่อยู่บนผิวน้ำ ซึ่งลอยลำอยู่ห่างจากอ่าวเคปคอด รัฐแมสซาชูเซตส์ ประเทศสหรัฐอเมริกา ไปทางตอนออกประมาณ 900 ไมล์ หลังพาคณะทัวร์รวม 5 คนดำดิ่งลงสู่ใต้น้ำได้ประมาณ 1 ชั่วโมง 45 นาที ตั้งแต่ช่วงเช้าของ 18 มิถุนายน 2023 ล่าสุดนิปปอน นวนันท์ บำรุงพฤกษ์ ผู้ประกาศข่าวดัง ได้มาออกรายการแฉพร้อมเล่าเรื่องราวอาถรรพ์ของไททานิก โดยนิปปอนเล่าว่าในสมัยนั้นเรือไททานิกถือว่าเป็นเรือที่ใหญ่มาก คนมีเงินเท่านั้นถึงจะขึ้นได้ โดยเรือไททานิกล่ม 15 เมษายน ปี 1912 ออกจากอังกฤษเพื่อไปนิวยอร์ก ออกไปได้แค่ 3 วัน เรือล่มชนภูเขาน้ำแข็งหายไปกว่า 70 ปี กว่าจะมีคนหาเจอซากใต้มหาสมุทรแอตแลนติก ซึ่งก็ยังไม่มีใครเคยเห็นภาพของเรือไททานิกที่จมอยู่ใต้น้ำด้วย จนสุดท้ายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา มีบริษัทที่ทำแผนที่ใต้ทะเลลงทุนถ่ายสแกนภาพ3มิติ สรุปแล้วเรือไททานิกนั้นจมในสภาพหักครึ่งอยู่ห่างกัน 800 เมตร โดยคนสมัยนั้นเชื่อว่าอาจจะเป็นอาถรรพ์เล่าลือกันว่าในเรือไททานิกมีโลงศพมัมมี่ของเจ้าหญิงอียิปต์อยู่บนนั้นด้วย ในสมัยหนึ่งมีคนเชื่อว่าใครที่ได้ครอบครองมัมมี่จะหายสาบสูญไปทันที ก่อนหน้านั้นมีเศรษฐีอียิปต์ได้ครอบครองก็หายตัวไปในทะเลทรายเฉยๆ จนกระทั่งมีเศรษฐีซื้อไป ก็แย่ บ้านไฟไหม้เจอแต่เคราะห์ร้าย เศรษฐีจึงให้มัมมี่กับพิพิธภัณฑ์อังกฤษ จนกระทั่งปี 1912 มีนักโบราณคดีสหรัฐคนหนึ่ง เขาไม่เชื่ออาถรรพ์ต้องการจะให้โลงมัมมี่กลับมาอยู่ที่นิวยอร์กก็เลยใส่มาบนเรือไททานิก มดดำเสริมอีกหนึ่งอาถรรพ์ที่เกิดขึ้นในปี 2533 เป็นเรือประมงของประเทศนอร์เวย์บังเอิญไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งว่ายน้ำมาขอให้ช่วยหน่อย พอช่วยขึ้นมาหญิงคนนั้นบอกว่าตนอายุ 29 ปีมาจากเรือไททานิกซึ่งปีที่เรือไททานิกล่มอยู่ในปี 2455 ห่างกัน 100 กว่าปี ซึ่งสิ่งที่แปลกประหลาด หลังจากพาหญิงสาวรายนี้ไปรักษาที่โรงพยาบาลได้ประมาณ 6 เดือน เธอก็แก่ลงอย่างรวดเร็ว และเสียชีวิตไปอย่างปริศนา ด่วนไร้ปาฏิหาริย์พบชิ้นส่วนเรือดำน้ำไททันใกล้ซากเรือไททานิกแล้ว ด่วนพบสองเศษซากชิ้นส่วนของเรือไททันหลังสูญหายเหตุลงไปชมเรือประวัติศาสตร์ ล่าสุดพบอยู่ใกล้บริเวณซากเรือไททานิก จากกรณีการค้นหาเรือดำน้ำเที่ยวไททันของบริษัท Ocean Gate Expedition ซึ่งนำกลุ่มมหาเศรษฐี 5 คนดำดิ่งไปชมซากเรือไททานิกในเขตทางเหนือของมหาสมุทรแอตแลนติก แล้วขาดการติดต่อกับศูนย์ปฏิบัติการตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมา ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ทางการจากสหรัฐอเมริกาและแคนาดานั้นกำลังร่วมมือกันค้นหาเรือดำน้ำไททันที่ขาดการติดต่อไปตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมาในระหว่างการดำลงสู่ก้นทะเลเพื่อชมซากเรือไททานิกที่ความลึกราว 3,800 เมตร แม้จะเลยเวลาที่คาดว่าออกซิเจนภายในเรือดำน้ำได้หมดลงไปแล้วนั้น ซึ่งล่าสุด 23 มิถุนายนสื่อต่างประเทศ Sky News ได้รายงานว่า เพื่อนของผู้โดยสาร2คนในเรือดำน้ำไททันยืนยันหลังเห็นภาพจากหน่วยยามชายฝั่งสหรัฐว่าเศษซากชิ้นส่วนที่ถูกพบใกล้กับซากเรือไททานิกนั้นเป็นชิ้นส่วนบังคับลงจอดและส่วนท้ายของเรือดำน้ำไททัน ทั้งนี้มีรายงานเพิ่มเติมอีกว่าหน่วยยามชายฝั่งสหรัฐเตรียมแถลงถึงเรื่องดังกล่าวในเวลา 02:00 น.ตามเวลาประเทศไทย ข้อมูลจาก Sky News อาจารย์มาศสินแสฮวงจุ้ยระดับโลกเปิดดวงพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ซึ่งอาจารย์มาศได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เกิดวันที่ 5 กันยายน 2523 ไม่ทราบเวลาเกิดตามวิชาดวงจีน คุณพิธาเป็นคนธาตุทองหยิน นั่งไฟมะเสงเหมือนอัญมณีที่มีไฟส่องสว่างประกายแวววับจึงมีรูปร่างหน้าตาดีเป็นพิเศษมีเสน่ห์บุคลิกน่าจดจำหรูหราและมีรสนิยมดีมะเสงเป็นดาวขุนนางจึงเป็นดวงมีอำนาจคนที่มีคุณธรรมเกลียดความชั่วร้ายมีไหวพริบสติปัญญาดีพูดจาฉะฉานรักษาภาพลักษณ์แข็งนอกอ่อนในไม่ดื้อหัวชนฝาหากมีเหตุผลที่ยอมรับได้ทำงานเป็นทีมได้มอบหมายงานเก่ง มีความสามารถในการที่จะคาดคะเนผลที่ตามมาศึกษาและวางแผนอย่างละเอียดเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองอย่างรัดกุม ในดวงมีธาตุทองเยอะมากถึง4ตัว แต่เป็นดาวคู่แข่งถึง3ตัว ทำให้บุคลิกภาพเป็นคนมั่นใจในตัวเองสูง รักพวกพ้อง ชอบต่อสู้เอาชนะ ไม่ยอมแพ้แก่ความอยุติธรรม ถึงแม้จะไม่ทราบยามที่เกิด ก็สามารถระบุได้ว่าเป็นดวงดิถีทองแข็งแรง มีกำลังมาก ซึ่งจะมีธาตุให้คุณ จะเป็นธาตุไม้และน้ำ ที่หลักปีเกิด จะใช้ดูเรื่องของภูมิหลังวัยเด็ก และเรื่องของทางไกล มีธาตุทองหยาง2ตัว ที่เป็นดาวคู่แข่ง วงเล็บ ทองหยินกับทองหยาง ถือว่าเป็นคู่แข่งกัน โดยทองหยินหมายถึงทองและโลหะมีค่า หรืออัญมณี ส่วนธาตุทองหยางคือเหล็กโลหะ ใช้งานเป็นเครื่องมือและอาวุธ จึงมีบุคลิกคือ รวดเร็ว แข็งแกร่ง ชัดเจน หนักแน่นเด็ดขาด ในวัยเด็กจึงมีความเป็นคนหัวแข็ง ชอบต่อสู้เอาชนะ ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ใช้ความรุนแรง และต้องแยกจากครอบครัวไปอยู่ต่างประเทศ ซึ่งคุณพิธาเคยให้สัมภาษณ์ว่าเป็นเด็กเกเร จนครอบครัวนั้นต้องส่งไปอยู่ต่างประเทศ ปัจจุบันถนนชีวิต 10 ปีของคุณพิธานั้น เดินธาตุดิน แสดงถึงภาระความกดดัน งานหนัก ปัญหาเอกสาร สัญญา ขัดแย้งกับผู้มีอำนาจ มาพร้อมชวดธาตุน้ำ คือคำพูดดี การแสดงออกดี มีความก้าวหน้า เข้ามาภาคีพิเศษกับวอกในดวง และเดือนที่เลือกตั้งนั้นเป็นเดือนมะโรง ก็เกิดเป็นซุปเปอร์น้ำ ซึ่งเป็นธาตุที่ให้คุณกับดวงอย่างยิ่งยวด จึงจะได้รับการสนับสนุนจากมหาชน ชนะการเลือกตั้งเหนือความคาดหมาย ทำนายดวงพิธาทักษิณ หมอดูต๊อกแต๊ก ทำนายดวงพิธา อุปสรรคเยอะต้องมีคนคอยหนุน ทักษิณไม่ได้กลับบ้านในปีนี้ หมอดูต๊อกแต๊ก A4 หรือหมอดูต๊อกแต๊ก A4 ทำนายดวงการเมืองพิธาก้าวไกล อุปสรรคเยอะ ต้องมีคนคอยสนับสนุน ให้จับตาการจัดตั้งรัฐบาลในเดือนกรกฎาคม ส่วนทักษิณไม่ได้กลับบ้านในปีนี้ ที่วัดคันธาราม หรือทุ่งอ้อ ตำบลสันกลาง อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ หมอดูต๊อกแต๊ก A4 พร้อมเพื่อนเดินทางเข้าทำบุญ กราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณ ปางประทานพรสำเร็จทันใจของวัดแห่งนี้ ซึ่งหมอดูต๊อกแต๊ก A4 เป็นลูกศิษย์และไหว้ขอพรต่างๆ ได้สมหวังอยู่เสมอ รวมทั้งโชคลาภจากการจุดธูปเสี่ยงโชคตัวเลข โดยในวันนี้จุดธูปได้หมายเลข 848 ทั้งนี้หมอดูต๊อกแต๊ก A4 เปิดเผยว่า ตัวเองเป็นลูกศิษย์วัดแห่งนี้ เพราะเคยมาทำบุญแล้ว รู้สึกว่าถูกชะตากับท้าวเวสสุวรรณที่วัดแห่งนี้ โดยได้ทำนายเรื่องของการเมืองพร้อมขอเป็นกำลังใจให้คนที่จะเป็นตัวแทนของประชาชน จะทำอะไรขอให้มีความตั้งใจ มุ่งมั่นจะทำเพื่อประชาชน ซึ่งดวงเมืองต่างๆนานานั้น ดูแล้วยังคงร้อนแรงสำหรับเรื่องการจัดตั้งรัฐบาล ในมุมมองของหมอดู เห็นว่าดวงของพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล และแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากวันเดือนปีเกิด เห็นแล้วว่าน่าจะค่อนข้างมีอุปสรรค จะทำอะไรค่อนข้างยากที่จะได้ดั่งใจ จำเป็นที่ต้องมีคนช่วยเหลือสนับสนุน ช่วงนี้ต้องฝ่าฟันหนัก โดยเท่าที่ดูแล้วตอนนี้ ยังมีคนคอยสนับสนุนอยู่ แต่หากไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ภายในเดือนกรกฎาคม 66 แล้วล่วงเลยไปถึงช่วงสิงหาคมถึงกันยายน 66 ทุกอย่างจะยากยิ่งกว่าเดิม